ครับวันนี้ก็มา ร่วมแถลงข่าวแล้วก็แสดงความยินดี กับโครงการดีๆนะครับก็คือ คูปองวิทย์เพื่อ otop นะฮะก็เป็นโครงการที่เราริเริ่มมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วมีการแถลงข่าวครั้งนั้นเปิดตัวนะครับมาถึงวันนี้เนี่ยเรามีผลงานที่จะแถลงนี่ยังไม่ครบปีเลยนะครับ ได้มีการวางแนวทางไว้ชัดเจนหลายขั้นตอนนะครับ เพื่อที่จะทำให้การผลิตสินค้า otop ของประเทศไทยเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทำให้ประชาชนในพื้นที่ท้องถิ่นชุมชนเนี่ยมีโอกาสสร้างรายได้ที่ดีขึ้นนะ การที่สินค้า otop ดีขึ้นนี่ก็ต้องมีปัจจัยสนับสนุนที่สำคัญก็คือการพัฒนาคุณภาพมาตรฐานนะฮะซึ่งมีหลายลักษณะนะครับแล้วก็ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วมาจนถึงเมื่อปลายเดือนพฤษภานะครับก็ได้มีผู้แสดงความจำนงอยากจะเข้าร่วมโครงการคูปองวิทย์เพื่อ otop เนี่ยเกือบ หนึ่งพัน รายด้วยกันนะฮะก็ปรากฏว่า จากการคัดกรองเนี่ยก็ได้ช่วยไปแล้ว สองร้อยยี่สิบสอง ราย ที่สำคัญก็คือในจำนวน สองร้อยยี่สิบสอง รายเนี่ยเราเห็นการพัฒนาที่ชัดเจนอย่างน้อยในในสามระดับด้วยกันนะฮะระดับแรกก็คือพวกที่ทำดีอยู่แล้วแต่ว่าต้องการการพัฒนาในขั้นตอนสุดท้าย นะครับก็ทำให้สามารถที่จะส่งออกได้อันนี้ก็มีจำนวนหนึ่งที่โครงการได้ช่วยทำให้เขาส่งออกได้ดีขึ้นนะครับ กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่มีผลิตภัณฑ์ otop อยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้มาตรฐานนะฮะตรงนี้ในโครงการ คูปองนี้ก็ได้ช่วยทำให้เขามีมาตรฐาน เช่นมาตรฐานไปถึงระดับสูงเลยนะครับ ส่วนกลุ่มสุดท้ายเนี่ยเป็นพวก otop เริ่มต้นในลักษณะเดียวกับที่เรามีโครงการ Startup Thailand นะฮะ แต่พวกนี้เนี่ยจะอยู่ในชุมชนนะครับจะเป็นผู้ที่ทำสินค้าพื้นเมืองนะครับตรงนี้เราก็ได้ให้การสนับสนุนตอนนี้เขาเขาเริ่มลุกขึ้นมาก่อร่างสร้างตัวได้แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นจำนวนเกือบร้อยรายด้วยกันนะฮะ ทั้งหมดที่เราช่วยกันเนี่ยเราช่วยทั้งในส่วนของ การพัฒนาวัตถุดิบนะฮะการพัฒนากระบวนการผลิตการพัฒนาแพคเกจจิ้งหรือการบรรจุภัณฑ์นะฮะ จนกระทั่งเขาสามารถที่จะทำได้ครบวงจรนะครับ อันนี้ก็ก็คิดว่าเป็นผลงานในระยะสั้นๆซึ่งทำได้ดีมากแล้วก็จากนี้ไปเราก็จะทำการขยายผลต่อไป ซึ่งการขยายผลนี้ก็มีข่าวดีชิ้นหนึ่งก็คือว่าจะใช้หลักการประชารัฐเข้ามาจับ นะเพราะฉะนั้นจากนี้เป็นต้นไป นอกเหนือจากกระทรวงวิทย์ซึ่งมีประมาณ หก หน่วยงานเข้ามามีส่วนร่วมนะครับ เอ่อ เราก็ยังจะได้มีการทำงานร่วมกับกระทรวงอื่นๆ รวมทั้งภาคเอกชน รวมทั้งมหาวิทยาลัยนะครับ เอ่อ อย่างเป็นระบบนะฮะ ก็จะทำให้ เอ่อ การให้ความช่วยเหลือกับสินค้า otop เนี่ยครบวงจรมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะทำให้มูลค่าเพิ่มที่เกิดขึ้นเนี่ยมันกระจายรายได้ไปที่ประชาชน เอ่อ ผู้ผลิตได้จริงๆนะครับ เอ่อ ครบวงจรตั้งแต่เรื่องวัตถุดิบวัตถุดิบไปจนถึงช่องทางการตลาด นะครับ ซึ่งภาคเอกชนในโครงการประชารัฐก็เข้ามามีส่วนร่วมอย่างเข้มแข็ง ผมว่าเป็นโอกาสที่ดีเลยนะฮะ ที่เราจะทำให้ otop มีความยั่งยืน แล้วก็สุดท้าย เอ่อ กระทรวงวิทยาศาสตร์เองก็ได้เปลี่ยน เอ่อ วิธีปฏิบัติใน เอ่อ ระบบงบประมาณของกระทรวงตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นไป ก็จะเป็นครั้งแรกที่กระทรวงจะมี งบประมาณส่วนหนึ่งประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นงบประมาณ เอ่อ เชิงบูรณาการที่เรียกว่า Agenda Based Budget นะฮะ ก็ผมก็ได้ให้นโยบายไป ในปี หกสิบ นี้เราจะทำ หก Agenda ที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาตินะครับ เอ่อ หนึ่งในนั้นเกี่ยวข้องกับ otop โดยตรงนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีการสนับสนุน เอ่อ ที่มีการเริ่มต้นในตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับ ยั่งยืนต่อไปในปี หกสิบ นี้ก็จะเป็นระบบมากยิ่งขึ้น มีหน่วยงานหลายหน่วยงานในกระทรวง แล้วก็ข้ามกระทรวงเข้ามาเกี่ยวข้อง มีเม็ดเงินงบประมาณที่จะมาสนับสนุน แล้วก็การขยายผลในแง่ของผู้ที่จะได้รับประโยชน์ในการพัฒนา otop ชุมชนเนี่ยก็จะขยายตัวกว้างขวางยิ่งขึ้นนะครับ